สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ เมื่อนี้ก็ พามาดูกิจกรรม ในเฮือนเนาะครับเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่น เฮ็ดเตาเผาถ่านครับ ต้นไม้กิ่งไม้ก็อยากได้จากในสวนเฮานี่แหละครับนี่กิ่งมะม่วงครับ เนี่ยครับบรรยากาศ เฮาก็ได้กิ่งมะม่วงครับกิ่งมะม่วงกิ่งไม้ทินนรงค์ครับเกิดในป้ายหน้าครับงำไห้งำนา นี่ครับ เอามาเฮ็ดเป็น ถ่านใส่ในครัวเรือนครับบ่ต้องไปซื้อเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่ครับ กล้องใหม่ที่เตรียมไว้ถ้า สุม ไปเรื่อยๆครับ เตาถ่านนี่ก็ออกห่างจากหมู่บ้านนิดนึงครับ เป็นกิโลครับควันก็คงสิบ่รบกวน นะครับเนาะ เตาถ่านก็ประมาณสัก ความจุน่าจะเผาถ่านเบ็ดเสร็จก็ได้ประมาณสัก 3-4 ถุงปุ๋ยครับ นะครับเนาะ ก็อยู่บ้านอยู่ซองก็บ่ต้องไปซื้อเตาถ่านบ่ต้องไปซื้อเตา เหล็กครับปั่นดินเจ้าของครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นพังสะเนาะครับเนาะ เป็นพังสะกับขุด หลุมลงไปเนาะครับเนาะขุดหลุมลงไปลึกประมาณสัก50 เซนเนาะครับเนาะ50-60 เซนลงไปนะครับ เจาะรูครับ เจาะรูเป็นปากเต้า ไว้ถ้าสุมหน้าเต้านะครับเนาะ แล้วก็เห็ดปองควันด้านหลังครับ เวลาสุมก็สุมหน้าเตานะครับพอมันติดแล้วก็ปิดปากเตาแล้วก็เปิด ปล่องควันนะครับ ผลพลอยได้ก็คือควันตัวนี้ก็ไปอูดแมลงเนาะครับเนาะอูดแมง เห็นมาต้อมดอกบักม่วงนะครับเนาะพวกเพิงต้องเพิงหยังจังสิ เป็นการไล่แมลงไปนำตัวโอ้ดีครับเหมาะ พวกเพิงต้องเพิงหยังก็อยู่บ่ได้แล้วครับบัดนี้พวกแมลง ต่างๆที่มัน ดูดน้ำเลี้ยงดอก บักม่วงจังซี่ครับ เป็นการเกื้อหนุนไปอีกแบบครับเป็นการได้พ่อยผลประโยชน์พ่อยได้ไปอีกนะครับเนาะ ข้างๆก็จะเป็นสวนมะม่วงแหละครับ มะม่วงบ้างเป็นขนุนนะครับ นี่ครับเตาถ่านพอเพิ่นเฮ็ดไว้ครับ ก็สิขุดหลุมลงไปนะครับเนาะก็เจาะปล่อง ตรงข้ามกันแหละครับ เจาะขุดหลุมลงไปลึก50เมตร โอโทที่50เซนแล้วก็ว่าง เลี่ยงไม้ลงไปนะครับเนาะ แล้วก็ ปิดด้วย ดินเหนียวด้านข้างครับ โอบ ไปเรื่อยๆครับโอบให้หนา หนากับหนาหนาประมาณ20เซนนี่แหละ ก็จะมีรอยร้าวแน่เนาะครับธรรมดาเตาไม้ครับนี่เตาไม้เปิดซิ่งครับ เป็นผลพลอยได้เนาะครับเนาะนี่ผลพลอยได้นะครับสันมันนี่ก็ เอาน้ำส้มควันไม้นะครับเนาะนี่เอากระป๋องมา กอง ควันแล้วก็เฮ็ดเอาสมควันใหม่ก็ดีครับผมเคยเอาอยู่ครับแต่ช่วงนี้บ่ทันได้เอา เดี๋ยวมื้อหลังสิมาบอกวิธีการเอาน้ำส้มควันไม้ โอ้มีประโยชน์ครับนี่ถึกใจหลายครับมาสุมอยู่นี่ครับสุมอยู่ฝั่งสระ นะครับแต่อูดแมลงไล่แมลงไว้นำตัวนํ ทำให้บักม่วงดกครับ มันบ่มีแนวมาดูดน้ำเลี้ยง ดอกมะม่วง อย่าลืมครับ ทางสระว่างๆกับปั่นเต้าไว้เนาะครับเนาะ ต้องห่างๆชุมชนแน่นะครับเนาะบางเทื่อเต้ามันอยู่ไกลชุมชนหลายกะ เป็นควันไปกระทบสะเทือนเพิ่น นี่ครับปาก เต้าครับที่สุมแล้วครับนี่ สุมไปแล้วรอบหนึ่งเนาะครับเนาะนี่ สิเห็นบ่ครับ ขุด นะครับขุดเป็น ช่องลงไป ลึกประมาณ50 เซนติเมตรเนี่ยครับ ความหนาของการโอบนะครับ แล้วก็วางท่อนไม้ลงไปนะครับเนาะนี่มันจะมีปล่องนะครับปล่องหน้าเตา ปล่องหน้าเตานี่เสมอครับ พื้นนะครับเสมอกับ พื้นที่กว้างความลึกลงไปนะครับเนาะ ให้อากาศดันนะครับเนาะ จุดหน้าเตานะครับมันก็อากาศมันจะดัน ความร้อนเข้ามานะครับมันก็จะทำปล่องครับนี่ปล่องของเตานี่อยู่ตรงนี้ครับนี่ ครับ แม่ตรงนี้เลยพอดีมัน ถ้าไฟ ถ้า ควันปล่องเริ่ม น้อยลงก็ต้องปิดปากเต้านะครับเนาะเบิ่งแล้ว มันน้อยนะครับควันออกน้อยก็ต้องปิดปากเต้าเพื่อให้มันอบถ่านนะครับให้ถ่านมันดับ เป็นถ่านดีครับ อยู่บ้านก็ ลองปั่นเตาเบิ่งครับ ก็ลงทุนบ่หลายดอกครับนี่ลงทุนแห้งเฮา เป็นถ่านดีครับ เป็นถ่านเป็นแท่งครับ เฮ็ดสองเตาครับ เฮ็ดเตาบ่ใหญ่ครับ ใส่ในครัวเรือนเนาะครับเนาะ ปั้นบ่ยากเด้ครับ เฮ็ดปล่องนะครับ ปล่องควันแล้วก็ปล่องปากเตาไว้จะสุม ปั้นมื้อหนึ่งก็แล้วครับ ครึ่งมื้อก็แล้วแล้วครับ เตาบ่ใหญ่ ไผอยากปั้นเตาใหญ่ๆก็ปั้นได้เนาะครับเนาะ อยู่บ้านเฮาบ่ต้องไปซื้อถ่านเพิ่นนะครับ ดีหลายครับ มักแต่ว่าควันนี่นะครับ มันไปอูดแมลงอยู่ในพวกต้อมดอกไม้ ต้อมดอกเกสร ดูดน้ำเลี้ยงผึ้งตองครับ ไล่ให้ได้พร้อม อเนกประสงค์หลายอย่างครับ เฮ็ดเตาอยู่เฮ็ดอยู่ซะแหละครับ ดีแล้ว ดูครับนี่ บักม่วงกำลังออกดอกนะครับเนาะ ฝนตกลงมาสองมื้อเต็มๆนะครับเนาะ คาดว่าอาจสิติดหน่วยอยู่ครับ แล้วก็มาไล่ควันด้วย รมควันด้วยเตาเผาถ่านเฮาอีก ถือว่าเขาเป็นผลพลอยได้ครับ เป็นผลพลอยได้จากการเฮ็ดเตาถ่านอยู่ไฮ่อยู่นา นี่ครับ ไหม้ดีครับ ไหม้ดีของเพิ่นครับผม บ่ต้องห่วงเลยครับนี่ เตานี่ก็ได้อยู่ครับ สี่ถุงปุ๋ยไปแล้วครับ โอ้ อยู่ฝั่งพุ้นครับ เป็นถ่านดีของเพิ่น เดี๋ยวตอนเก็บถ่านสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ ลองปั้นใส่เบิ่งเด้อครับเด้อ อยู่ดีมีแฮงครับ อยู่เฮือนอยู่ซานอยู่จะได้ซื้อเพิ่นเฮ็ดใส่ เฮ็ดซอยเจ้าของครับ สำหรับมื้อนี้ก็ลำลาพาจาก นี่ล่ะ ผลพลอยได้ ลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม